สวัสดีค่ะ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครจะพาไปรู้จักกับเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลกันค่ะ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในแต่ละภาคเรียนจะมีแต่ละวิชาที่น่าสนใจมากมาย เช่น การผลิตสื่อเพื่อการศึกษา การออกแบบการเรียนการสอน การถ่ายภาพ การใช้โสตทัศนูอุปกรณ์ จบสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เรียนต่ออะไรได้บ้าง คณะสารสนเทศ คณะบริหาร สาขาการตลาด สาขาการจัดการ เรียนจบแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้าง นักออกแบบและดูแลระบบ นักพัฒนาโปรแกรมบนเว็บไซต์ นักพัฒนาธุรกิจดิจิทัล จุดประสงค์ เพื่อให้ประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะด้านภาษา การสื่อสาร ทักษะการคิด การแก้ปัญหา เพื่อให้มีความเข้าใจ การใช้เทคโนโลยีให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานและดำรงชีวิตคำนึงถึงความปลอดภัย การเลือกอาชีพอาจถูกเปลี่ยนแปลงตามความถนัดและความชอบส่วนบุคคลได้ในอนาคต